ครม.สัญจรเชียงใหม่มีมติเห็นชอบการจัดสรรเงินอุดหนุนเด็กตั้งแต่อายุครรภ์ สี่ เดือนถึง หก ปี รวมทั้งการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได และเพิ่มเบี้ยความพิการแบบถ้วนหน้ากลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับต้มยัำกุ้งTV ชัดเจนทุกข่าวสารก้าวทันโลก วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เปิดเผยว่า ที่ประชุมครม.สัญจร เห็นชอบข้อเสนอการพัฒนาหลักประกันบริการทางสังคม แก่กลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะการจัดสรรเงินอุดหนุนเด็ก รวมทั้งการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได และเบี้ยความพิการแบบถ้วนหน้า สาระสำคัญของข้อเสนอการพัฒนาหลักประกันบริการทางสังคม แก่กลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน แยกตามกลุ่มเป้าหมายได้ ห้า กลุ่มดังนี้ กลุ่มเด็กและเยาวชน ปรับฐานกลุ่มเป้าหมายโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เป็นการให้เงินอุดหนุนแบบถ้วนหน้า โดยที่ไม่ต้องมีการคัดกรองรายได้ของครอบครัว ซึ่งแต่เดิมครัวเรือนต้องมีสมาชิกที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะครับ เพื่อให้ครอบคลุมและทำให้เด็กได้รับความช่วยเหลือแบบถ้วนหน้า ไม่ตกหล่น และขยายอายุของเด็กให้ครอบคลุมอีกด้วยนะครับ เริ่มจากเด็กในครรภ์ตั้งแต่อายุ สี่ เดือนไปจนถึง หก ปี ซึ่งแต่เดิมนะครับจะเริ่มตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปจนถึง หก ปี และได้รับเงินในอัตรา หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเท่าเดิม เพื่อเป็นหลักประกันว่าเด็กทุกคนจะได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม และที่สำคัญนะครับ ได้มีการพัฒนาระบบการศึกษาและการเรียนรู้ให้มีความหลากหลาย โดยปรับแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ เพื่อขยายระยะเวลาให้กับเด็กๆทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา สิบห้า ปี รวมถึงการพัฒนาการศึกษาทั้งในส่วนของหลักสูตรและการเรียนการสอนให้กับเด็กๆ สามารถเรียนรู้ได้อย่างหลากหลายและมีคุณภาพมากขึ้น อีกทั้งในกรณีที่เด็กๆหลุดออกจากระบบในช่วงส่งต่อการศึกษานั้น ควรมีสวัสดิการในการแนะแนวและอาชีพและให้คำปรึกษากับเด็กๆอีกด้วยนะครับ กลุ่มผู้สูงอายุ ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี เดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี เดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี เดือนละ หนึ่งพัน บาท และตั้งแต่อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จ่ายเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เพื่อให้เพียงพอต่อค่าครองชีพของผู้สูงอายุในสถานการณ์ปัจจุบัน อีกทั้งยังมีการส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์ของชุมชน และส่งเสริมอาชีพ และการจ้างงานผู้สูงอายุที่เหมาะสมอีกด้วยนะครับ ต่อมาเป็นกลุ่มคนพิการนะครับ ปรับเบี้ยความพิการให้สอดคล้องกับค่าครองชีพเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้า โดยดำเนินการควบคู่ไปกับการนำคนพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการ สามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมและเป็นธรรมนะครับ การส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานคนพิการเพิ่มมากขึ้น และการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนพิการอีกด้วยนะครับ กลุ่มแรงงาน ยกระดับการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ โดยให้ความสำคัญกับการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และขยายสิทธิประกันสังคมที่ตรงกับความต้องการของแรงงานนอกระบบอีกด้วยนะครับ และการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะ ยกระดับทักษะเทคโนโลยีสารสนเทศ และเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องดิจิทัล เพื่อให้การทำงานของลูกจ้าง ตอบสนองต่อความต้องการของสถานประกอบกิจการ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดอีกด้วยนะครับ และกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือสวัสดิการสำหรับครอบครัว พัฒนาแนวทางสวัสดิการบริการสนับสนุนครอบครัว โดยให้ความสำคัญกับการจัดสวัสดิการที่เหมาะสมกับรูปแบบของครอบครัวที่แตกต่างกันนะครับ และออกแบบสวัสดิการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และความต้องการของครอบครัวแต่ละประเภท เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในครอบครัวสามารถเข้าถึงได้ และได้รับสวัสดิการและพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ